สวัสดีครับ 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 วันนี้เรามีโปรโมชั่นครับ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ครับ นะครับ ต้อนรับเลยครับ โปรโมชั่นให้ 4 คันนะครับ 4 คันเท่านั้นนะครับ 4 คันเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ ต้องรีบมาจองนะครับ ต้องรีบมาจอง โปรโมชั่นนี้สุดแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ มีพิเศษให้ 4 คันนะครับ 4 คันเท่านั้นนะครับ 4 คันนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ฟรีดาวน์ครับ นะครับ ฟรีดาวน์ครับผ่อนนาน 8 ปีครับ นะครับ ฟรีดาวน์ครับ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ แต่ต้องมาจองวันที่ 14 เท่านั้นนะครับ นะครับ วันที่ 14 กุมภานี้เท่านั้นนะครับ นะครับ ฟรีดาวน์ครับ ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ นะครับ ผ่อนนานได้ถึง 8 ปีครับ นะครับ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ครับ ต้อนรับเลยครับ พิเศษเพียง 4 คันเท่านั้นนะครับ 4 คันเท่านั้นครับ 4 คันเท่านั้นนะครับ นะครับ ต้องมาจองภายในวันที่ 14 นี้เท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 0 บาทครับ 0 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ นะครับ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ ผ่อนได้นานถึง 8 ปีเลยครับ 8 ปีครับ ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่มีรายวัน ไม่มีรายเดือนนะครับ นะครับ เพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นครับ ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ พิเศษเพียง 4 คันเท่านั้นครับ 4 คันเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ